MARU SHOP บริการ Robux แบบ ID Pass และ VIP Server และยังรับฟาร์ม map ต่างๆ และกด game pass map ต่างๆ แสนจะคุ้ม ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมในวันพีชลิงคาซีแล้วอะไรนะข้างหลังนะอะไรนะเอ้ยเฮ้ย โอเคแล้วผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละครับ อยู่กับผม ในเกม One Piece King Legacy นั่นเองนะผมหรือเปล่าเขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะผมเพิ่งเล่นได้แค่วันเดียวนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดในเกมที่ยังมีเหลือนะครับ เป็นโค้ดเก่าๆเอ้ยใครทักมาวะ เป็นโค้ดเก่าๆที่ยังใช้ได้หรืออาจจะไม่เก่าก็ได้อาจจะเก่าอะไรครับผมก็จะมาสอนให้ทุกคนสอนใส่โค้ดนี้กันนะครับทุกคนก็ไปดู กันเลยเนาะหน้าของโค้ดแรกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ไปดูทางหน้าของโค้ดแรกนะครับโค้ดที่1นะครับเป็นโค้ด Reset นะครับผมโค้ดใหม่นะโค้ดใหม่ เป็นโค้ดใหม่โค้ด Reset นะครับผมมันก็ผ่านมาแล้วผมเพิ่งมาสอนแหละ ดูเลยนะครับโค้ดแรก นี่นะครับเป็นทางด้านของโค้ดแรกที่ยังใช้ได้นะครับนี่นะครับเป็นน่าจะเป็นโค้ด อันแรกน่าจะเป็น reset แต่ผมจะขึ้นไว้ให้ทาง ข้างล่างใต้คลิปนะผมโอ้ลิ้นพันไปหมดยังไม่ได้นอนนะผมโอ้โหเกินไป ก็มึง stream เสร็จเมื่อกี้แหละขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมโค้ดที่2ไปดูโค้ดที่2เลยนะครับก็จะเป็นโค้ด100,000 Beli นะผมเป็นตังนะครับเป็นเงิน Beli นี่นะครับผม ทั้งหมดก็จะเป็น700,000นะน่าจะ700,000รวมทั้งหมดที่ผมจะให้ไปนะครับวันนี้ ไปดูกันเลย แล้วก็ นี่นะครับเป็นโค้ดอีกหนึ่งเป็นโค้ดเงิน Beli นะครับ100,000 Beli ที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับผมน่าจะได้ประมาณ700,000นะแต่ว่าต้องใส่ทีละโค้ดจนมันครบนะทุกคน <laughs> เข้าใจไหมใส่ทีละโค้ดนะครับทุกคน โอเคนะครับโค้ดตามนี้เลยนะครับเป็นโค้ด เงิน100,000 Beli นะครับผมเป็นโค้ดต่อไปก็ อีก 100,000 Beli นะครับทุกคนไปดูกันเลย เอาละครับโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ดเงิน100,000 Beli เช่นเคยนะครับผมนี่นะผม ตามนี้เลยนะผมโค้ด100,000 Beli นะผมแต่ผมใช้ไปแล้วนะผมเลยใช้ไม่ได้ทำคลิปช้าเกินไปนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับที่ใส่ไม่ได้ให้ทุกคนไว้ดูนะผมก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นโค้ด100,000 Beli นะครับผมและโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ด ไอยามณีนี่นะครับน่าจะเอาไปสุ่มผลปีศาจได้ตรงนั้นนะตรงนั้นตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยครับผม ก็ไปดูกันเลยนะ เอาละครับนี่นะครับโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ด หนึ่งเขาเรียกว่า gem เหรอ1 gem นะครับผมอันนี้นะครับผมอัญมณีนี่นะครับผมปรับเป็นภาษาไทยตรงนี้นะ นี่นะครับ1 gem ใช่แล้วครับ1 gem นะทุกคน เป็นโค้ดนี่เลยนะผม ได้1 gem เพื่อเอามาสุ่มผลปีศาจหรือว่า Devil Fruit ตรงนี้นะผมทุกคน โอเคนะครับผมเราไปดูทางหน้าของโค้ดต่อไปเลยนะครับเป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้นะครับทุกคนไปดูกันเลย โอเคนะครับ และโค้ดดังต่อไปนี้ที่เป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ ตรงหน้าจอเลยนะผมทั้งหมดเลยนะครับผมที่ยังใช้ได้เป็นเงินเบลีทั้งหมดเลยนะครับที่ยังใช้ได้ในเกมนี้นะผมเป็นโค้ดเก่าแล้วนะแล้วก็ถ้าใครเล่นในคอมสำหรับคนที่เล่นในคอมนะครับก็อยู่ข้างล่างนะครับผมเป็น ลิงก์โค้ดไม่ใช่ลิงก์โค้ดมันจะเป็นโค้ดที่ผมจะเขียนไว้ให้ทุกคน copy แล้วไปวาง ในโค้ดตัวนี้แล้วก็ใส่ได้เลยนะเป็นเงินทั้งหมด 700,000 บาทนะครับรวมทั้งหมดเป็น 700,000 Beli นะผม ก็ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ผม เพิ่งมาทำคลิปแรกเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย